ไล่อะเนาะ
ไม่ให้ใส่ก้าวอยู่
เอาไว้ไกลนะเฮ้ย มันบึ้บไปไกลเฮ้ยเอาเอากาวเอาไว้ไกลมันจุดบึ้บเลยนะ หมอนี่ไอ้หมอนี่บ่เห็นนี่ว่าคลิปอยากเห็นคลิปบ่
อย่า
เรื่องเขา กันส่งให้โอ้โอ้ด่ากันเลย จริงๆกันอัดอัดไว้หลายคลิปแพงนะมัน <laughs> อัดไว้เยอะ แต่ก็ต้องรีบลบไปใช่เดี๋ยวแม่งเข้ามาดูข้อมูลกู จนตำรวจนี่ขอเป็นเพื่อนกูเยอะด้วย เข้ามาขอกูทำไมก็ไม่รู้